ก็2ส่วนครับส่วนแรกก็เป็น statement ที่ทางคุณหมอธวัชชัยเอากระดาษปึ้งหนึ่งมาให้ นะครับก็ตอนนี้เอาทำ OCR แล้วก็เอาเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สรุปเป็นรูปแบบการรับโอนเงินนะครับรูปแบบพฤติกรรมของ การ เดินบัญชี นะครับแล้วก็รวมไปถึง พฤติกรรมตอนที่หลังจากเกิดเหตุด้วย นะครับที่มีการโอนเงินเข้ามาตั้งแต่สตางค์จนถึง10 บาทอย่างเงี้ยครับก็ รูปแบบแบบนั้นเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นในบัญชีนี้มาก่อนเลยตั้งแต่ปี 19 จนถึงปี 2022 นะครับซึ่งก็เกิดแค่ วันที่ 26 27 28 เพราะนั้นอันนี้เดี๋ยวทาง DSI ก็จะไปนำไปประกอบกับการให้การอื่นๆอีกนะครับก็น่าจะเกิดประโยชน์อันนี้ในส่วนของ statement นะครับแล้วก็จะมีรูปแบบของการรับเงินนะครับที่เห็นว่ามีหลายๆแสนนะครับจนแตะไปถึง 900,000 กว่าบาทก็มี นะครับอันนี้ก็จะอยู่ในสำนวนแล้วครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมขอถามในส่วนของ statement ก่อนว่าตลอดที่มีการนำข้อมูลเข้าสู่ระบบนะครับมีอะไรที่น่าสงสัยหรือว่าจุดที่น่าสงสัยมากน้อยแค่ไหนครับพี่เอกครับ
ถ้าความผิดปกติเรารู้ไม่ได้ต่อเมื่อเราได้รับการร่วมมือจากทางธนาคารนะครับแต่สิ่งที่เรารู้ได้วันนี้ก็แค่รูปแบบในการโอนเงินแล้วก็การเดินบัญชีแค่นั้นครับ ยังไม่มีอะไรที่แบบผิดปกติยกเว้น ที่มีการโอนเงินหลังวันเกิดเหตุเข้ามาในบัญชีนะครับ
แล้วการรูปแบบการโอนเงินเข้ามาเป็นเศษสตางค์อย่างนี้หรือว่าเป็น1 บาท2 บาท9 บาท10 บาทเนี้ยมันมีความผิดปกติยังไงครับแล้วก็มันเป็นการโอนเข้ามาเพราะเหตุผลอะไรครับ
อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วครับว่าประเด็นแรกเนี่ยอาจจะเป็นการเช็ค การ active ของบัญชีอยู่ก็ได้นะครับว่าบัญชีนี้ยังสามารถใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าจะโอนเป็นพันเป็นหมื่นก็น่าจะเยอะเกินไปก็โอนน้อยๆนะครับกับ2ก็คืออาจจะมีการ ใช้เป็นสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่นี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะว่ามันเป็นหลังจากวันเกิดเหตุนะครับแต่ถามว่ามันเคยเกิดกรณีแบบนี้ไหมเคย นะครับแล้วก็อาจจะ เคยมีกรณีแบบนี้ด้วยเหมือนกันครับที่แบบว่ามีการโอนเป็นเศษสตางค์มาเนี่ยแล้วพอนำมาต่อกันหลายๆ transaction ต่อๆกันนะครับมันก็สามารถระบุตำแหน่งอะไรได้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่อาจจะไม่ใช่กรณีนี้ก็ได้แต่ก็สังเกตได้นะครับแล้วก็วิเคราะห์ได้แล้วก็ส่งให้ทาง DSI ครับ
อีกหนึ่งประเด็นครับก็คือในส่วนของการตัดต่อรูปภาพตอนนี้เดี๋ยวเรามาเปิดในรายการข่าวมันเขี้ยวกันหน่อยนะฮะพี่เอกครับก็คือผมอยากรู้ว่าในส่วนเนี้ยเราเริ่มต้นตั้งแต่แรกเลยในส่วนของการดูแบบยังไม่มีการนำไปส่งตรวจหรือว่าวิเคราะห์ผลเนี่ยเราสามารถดูแล้วก็สามารถจับพิรุธจากภาพดังกล่าวได้ยังไงบ้างฮะ
เอาเริ่มต้นเลยแล้วกันครับเริ่มต้นตั้งแต่3 ปีที่แล้วเนี่ยคือประชาชนทุกคนก็สังเกตแล้วก็สงสัยกับภาพนี้เหมือนกันใช่ไหมครับจนคุณหมอธวัชชัยเนี่ยเขาก็วิเคราะห์เรื่องของกายภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมือของคอของใบหน้าแล้วก็ของ ขา นะครับแล้วก็เอวด้วยอะไรเงี้ยนะครับอันนั้นคือเป็นการวิเคราะห์โดยใช้สายตานะครับกับวิเคราะห์อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการใช้ซอฟต์แวร์หรือ AI ในการวิเคราะห์แต่การที่ใช้ซอฟต์แวร์กับ AI วิเคราะห์ครับมันจะต้องได้ภาพที่เป็นภาพต้นฉบับหรือภาพที่มีความละเอียดมากพอนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย3 ปีเราไม่เคยมีภาพใหญ่ขนาดนั้นที่จะเอาซอฟต์แวร์มานั่งวิเคราะห์ได้เพราะฉะนั้นเราก็วิเคราะห์ได้แค่กายภาพถูกไหมครับแต่วันนี้เราได้ไฟล์ที่มีขนาดใหญ่มากพอที่จะเห็นรายละเอียดเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นน่ะวันนี้ผมเอาภาพที่เป็นภาพที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ซูมก็ไม่ค่อยแตกเท่าไหร่นะครับก็มอบให้กับทาง DSI นะครับแล้วก็เราเห็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็เป็นส่วนของคอกับหัวกับคางนะครับที่มีการให้สัมภาษณ์ไปในรายการแล้วนะครับก็คือตรงคอเนี่ยก็จะมีช่องเป็นช่องโหว่เลยเป็นคอแหว่งอะไว้ง่ายนะครับแล้วก็มีการใช้เครื่องมือในการตัดต่อเนี่ยปาดตรงคอนี้เพื่อให้มันดูเหมือนกับว่าเป็นชิ้นเดียวกันแต่ถ้าซูมเข้าไปดูดีๆจากภาพไฟล์ใหญ่นะครับมันก็จะเห็นว่าเป็นคนละชิ้นกันแต่ซึ่งอันนี้เนี่ยเราคงไม่ได้ไปชี้ชัดว่ามันเป็นภาพตัดต่อนะครับต้องถึงเป็นที่มาต้องนำมาให้ DSI เพื่อที่ให้กับองค์กรหรือภาคใดสักภาคหนึ่งเนี่ยมา confirm ให้ว่าภาพนี้ตัดต่อถูกต้องจริงหรือเปล่าแต่มองด้วยสายตาวันนี้นะประชาชนก็ได้คำตอบอยู่แล้วครับ
ก็คืออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยครับก็คือฝั่งของคู่กรณีเขาก็ออกมาบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเก่ามากๆเลยทำไมถึงต้องนำมาพูดแล้วพูดอีกย้ำแล้วย้ำอีกอยู่เงี้ยฮะ
คือจะพูดกี่ปีก็เป็นเรื่องเก่าถูกไหมครับแต่ว่าเรื่องเก่าที่ยังไม่ได้คำตอบ แต่ถ้าเรื่องนี้ได้คำตอบขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับถ้าเกิดว่าเป็นการตัดต่อจริงๆเส้นเรื่องคือเปลี่ยนทันทีเลย เพราะฉะนั้นเราต้องทำจนกว่าจะได้คำตอบนะครับต่อให้ใครจะบอกว่าเป็นเรื่องเก่าเป็นเรื่องเดิมหรือเบื่ออะไรก็ตามเนี่ยมันคือกระบวนการทำงานถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราเบื่อไม่ได้จนกว่าเราจะได้คำตอบ ครับ